เคยสงสัยไหมว่าทางม้าลายมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่ใช่แค่เพิ่งมีนะ ย้อนไปไกลกว่าที่เราคิด ในโรมโบราณมีก้อนหินข้ามถนน เพื่อช่วยคนเดินเท้าข้ามน้ำขังและรถม้า แต่พอเข้ายุคอุตสาหกรรม รถยนต์เริ่มเยอะขึ้น ถนนกลายเป็นสนามรบ อุบัติเหตุคนเดินเท้าพุ่งสูงลิ่ว น่ากลัวมาก การข้ามถนนคือภารกิจเสี่ยงตายสุดๆ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ อังกฤษเริ่มทดลองขีดเส้นขาวๆบนถนนครั้งแรก เพื่อให้คนเดินเท้ารู้ว่าควรข้ามตรงไหน แต่ยังไม่ชัดพอ จนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า นักวิทยาศาสตร์คิดค้นลายม้าลายที่เห็นได้ชัดเจนกว่า ทั้งกลางวันและกลางคืน และปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทางม้าลายแบบลายขาวดำที่เราคุ้นเคย ก็ถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการทั่วอังกฤษ เพราะมันช่วยลดอุบัติเหตุได้จริง ทำให้ทั่วโลกเริ่มนำมาใช้เป็นมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากล กว่าจะมาเป็นสองเส้นนี้ มันคือวิวัฒนาการที่แลกมาด้วยชีวิต ครั้งหน้าก่อนข้ามถนน มองซ้ายขวาแล้วระลึกถึงคุณค่ามันด้วยนะ อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามถ้าคุณชอบคอนเทนต์เหล่านี้